แล้วไม่มีไมค์ซะด้วย
ครับสำหรับกิจกรรมวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของโรงเรียนวัดศรีทรัพย์ศรีเจริญธรรมของเรา มีอยู่ด้วยกัน สอง กิจกรรมนะครับ ช่วงเช้าจะเป็นการทอดผ้าป่านะครับ จะมีการแห่ผ้าป่าจากวัดศรีทรัพย์ศรีเจริญธรรม ไปยังโรงเรียนวัดศรีทรัพย์ศรีเจริญธรรมนะครับ ผ้าป่าครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากผู้อำนวยการครูบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา แล้วก็ผู้ปกครองชาวบ้านชุมชนรอบๆโรงเรียนให้ความร่วมมือในการทอดผ้าป่าครั้งนี้ครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศการแห่ต้นผ้าป่าเพื่อไปทอดผ้าป่าณโรงเรียนของเราครับ บรรยากาศผู้ปกครองนักเรียนให้ความร่วมมือกับการทอดผ้าป่าครั้งนี้ครับผ้าป่าครั้งนี้ก็ได้รับเกียรติจากพระมหาวันชัยเจ้าอาวาสวัดศรีทรัพย์ศรีเจริญธรรม ได้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยขุนรามนะครับ เป็นประธานฝ่ายฆราวาสและได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง ที่ให้ความร่วมมือช่วยให้การทอดผ้าป่าครั้งนี้เสร็จสิ้นไปด้วยดีครับสำหรับกิจกรรมช่วงบ่ายเป็นกิจกรรมปัจฉิมนิเทศสำหรับนักเรียนที่จบชั้นอนุบาลสาม ประถมศึกษาปีที่หก และมัธยมศึกษาปีที่สามครับ ก็จะเป็นบรรยากาศการร่วมแสดงความยินดีกับนักเรียนที่จบการศึกษาในปีการศึกษานี้นะครับ
ออดี้นะคะ เรียนศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะสองคุณกิติภูมิสวยงามนะคะเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะคะพี่
ในงานมีพิธีบายศรีสู่ขวัญ นักเรียนที่จบการศึกษาในปีการศึกษานี้ โดยมีนักเรียนตัวแทนของนักเรียนโรงเรียนวัดศรีทรัพย์ศรีเจริญธรรมเป็นผู้รำเชิญบายศรี มีพิธีพรมน้ำมนต์จาก หลวงพ่อเพื่อเป็นสิริมงคลแก่นักเรียนที่จบการศึกษาในปีการศึกษานี้ และคณะครูผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนวัดศรีทรัพย์ศรีเจริญธรรม บรรยากาศการรับ วุฒิบัตรของนักเรียนที่จบการศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของโรงเรียนวัดศรีทรัพย์ศรีเจริญธรรมครับ
นะคะ เด็กชายธีรนันท์ฟ้าคุ้ม ห้าเด็กชายนพดลกองแก้ว
ก็จะเป็นการรับวุฒิบัตรของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
เก้าเด็กชายธี ยี่สิบสี่เด็กหญิงเบญญาภารวมสุวรรณ สองเด็กชายบรรทัดระเวงจิต สามเด็กชายณัฐวัฒน์โสวัง
ขอขอแสดงความยินดีกับนักเรียนที่จบการศึกษา จากโรงเรียนวัดศรีทรัพย์ศรีเจริญธรรมทุกคนนะครับ
เก้าเด็กชายอภิเมธาศรีจินดา มีอะไรนะครับที่อยากจะบอกคุณครู
นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศการ
บอก นะครับ ก็
ผูกข้อมือนะครับ
นะครับได้บอก
ให้นักเรียนที่จบการศึกษา ก็จะเป็นบรรยากาศความอบอุ่นของ ครูที่ได้สั่งสอนนักเรียน ส่งจนถึงฝั่งฝัน นะครับ ในงานก็จะอบอวลไปด้วยความสุข ความยินดี ให้กับนักเรียน ก็จะเห็นน้ำตาของความภาคภูมิใจนะครับ ของคุณครู ที่เห็นลูกศิษย์ตัวเองถึงฝั่งฝัน นักเรียนและคุณครูก็ต่างกล่าวคำยินดีและขอบคุณกัน สุดท้ายนี้ก็ขอให้นักเรียนโรงเรียนวัดศรีทรัพย์ศรีเจริญธรรมนะครับ ที่จบการศึกษาไปแล้วมีความสุขกับชีวิตมากๆครับ